สวัสดีครับมื้อนี้มา เรียนรู้การ ขึ้นทะเบียนนะครับกับ สมาคมบำรุงพันธุ์โคนะครับ บรามั่นแห่งประเทศไทยนะครับเนาะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการจด F นะครับงัว F นะครับว่ามีอิหยังแหน่มื้อนี้เฮาสิมา แนะนำนะครับ ว่าต้องใช้เอกสารอิหยังแหน่นะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือเลขระเบียนนะครับใบกรอกเลขระเบียนของบำรุงพันธุ์ นะครับโคแห่งบรามั่นแห่งประเทศไทยครับ อันนี้ก็สิบอกเงื่อนไขนะครับว่า งัวที่เฮาสิส่งจดทะเบียนเนี่ยนะครับมันมี ลำดับที่เท่าใดนะครับ พอ มีเบอร์พ่อมีเบอร์แม่นะครับ สำหรับงัวนะครับที่ มีเลือดสูงนะครับ ตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เป็นต้นไปแต่ว่าถ้าเป็น เอฟ สอง เนี่ยนะครับ เอกสารต้องพร้อมหมดนะครับแต่คันเป็น เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะครับ สมาคม นะครับ ให้ อนุโลมให้นะครับเห็นว่างัวมีเลือดสูงนี่สามารถ นำไปจดทะเบียนขึ้นทะเบียนกับสมาคมได้นะครับแต่อย่างใดก็แล้วแต่นะครับก็ขึ้นอยู่ที่ว่าพ่อแม่พี่น้องหรือ บ้านเฮาเนี่ยนะครับ ต้องการ สายพันธุ์งัวแบบใดนะครับ เฮามีใจรักขนาดใดที่สิพัฒนาสายพันธุ์งัวนะครับอันนี้ก็ขั้นตอนการจดนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเลขระเบียนไอเป็นระเบียนประวัตินะครับของ การพัฒนาสายพันธุ์งัวนะครับอันนี้คือผมสิส่งจดเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้ก็ เริ่มเริ่มพัฒนาสายพันธุ์งัวนะครับตอนนี้ก็สิส่งจดไปสองตัวนะครับก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์สองนะครับ อันนี้คือใบระเบียนนะครับแล้วก็ มีรูปครับ รูปประกอบนะครับ เป็นเบอร์ของงัวนะครับที่ที่ตามระเบียบของสมาคมนะครับมีเบอร์มีโลโก้แล้วก็มี อ่า F นะครับที่บอกว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับอันนี้ก็เป็น ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อันนี้ก็ตามไปด้วยโลโก้นะครับ มีเบอร์แล้วก็ มี เขาเรียกว่าเป็น F นะครับเป็นเป็น พันไอเป็นเป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับก็สิมีเลขหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ นะครับระเบียนประวัติของพ่อนะครับ เพื่อชี้ชัดว่างัวเฮานี่ มีเลือดสูงนะครับ ก็คือมีทั้งใบ เพชร แล้วก็มีหลอดนะครับนี่มีหลอดนะครับ เพื่อที่ให้สมาคมเพิ่นยืนไอเพื่อไปยืนยันกับสมาคมเพิ่นว่า งัวเฮาสายเลือดสูงจริงนะครับแม่พันธุ์เริ่มต้นก็ เป็นตั้งแต่แม่พันธุ์ธรรมดาของเฮาได้นะครับ เอฟ หนึ่ง ก็ เชื่อมั่นว่า มันสิ เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือดสูงพอสมควรนะครับ คันเบิ่งจากรูปแล้วก็มันก็สมสม สมที่ได้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับหรือ เป็นเลือดสูงนะครับอันนี้ก็คือการ เขาเรียกว่าเป็นการ ขึ้นทะเบียนกับสมาคมนะครับบำรุงพันธุ์โคบรามั่นแห่งประเทศไทยนะครับ อยู่ นี่ครับอยู่สีคิวนี่นะครับอยู่นครราชสีมานะครับ ส่วน เอฟ หนึ่ง นี่ก็คือไม่จำกัดอายุนะครับบอกว่าไม่จำกัดอายุก็คือสามารถ นำจดได้ถ้าเรามีระเบียนประวัติที่ชัดเจนนะครับการันตีได้ว่าเลือดสูงจริงนะครับ ก็ค่าขึ้นทะเบียนก็สองร้อยนะครับตัวละสองร้อยบาทนะครับอันนี้ นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คนที่มีใจรักนะครับหรือคนที่ต้องการพัฒนาสายพันธุ์งัวของเฮานะครับ ให้ พัฒนาให้มันมีเขาเอ่นว่าสายพันธุ์งัวให้มีเลือดสูงๆนะครับพร้อมที่สิไป เอ่อ ออกสู่ตลาดนะครับ ตามที่เฮาต้องการนะครับหรือหรือตามที่เฮา พัฒนานะครับความภูมิใจของ คนบีดหรือคนพัฒนาสายพันธุ์งัวก็คือเห็นงัวออกมางามนั่นแหละครับ ส่วนเรื่องอีกเรื่องต้นทุนหรือเรื่องราคานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือคนที่มีจิตวิญญาณของคนรักงัวนะครับ ก็เฮ็ดกันได้ง่ายๆครับเฮ็ดบ่ยากนะครับเพียงแค่ว่าเราต้องเฮ็ดตามกฎกติกาของสมาคมกำหนดเอาไว้ แล้วก็ เราก็ต้องมี การวางแผนพอสมควรว่าจั่งใดนะครับ แล้วที่สำคัญคือการที่จะจดเป็น เอฟ หนึ่ง ได้นะครับจดได้เฉพาะตัวเพศเมียนะครับเพศเมียนะครับตัวผู้จดบ่ได้นะครับคันตัวผู้ก็คือต้องเป็นเลือดร้อย นะครับถึงสิส่งสมาคมได้นะครับตัวแม่ก็ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เนี่ยจะต้องเป็นตัวแม่เท่านั้น นะครับเนาะอันนี้ก็คือ มาเว้า เงื่อนไขต่างๆนะครับของคนอยากพัฒนาสายพันธุ์งัวว่าเฮ็ดได้บ่นะครับบ้านๆก็คือคนบ้านๆอย่างเฮานี่การเลี้ยงงัวบ้านๆแบบเฮานี่เฮ็ดได้บ่นะครับผมบอกไว้เลยว่าเฮ็ดได้นะครับเพียงแค่เฮามี ความตั้งมั่นว่าสิพัฒนาหนึ่งไม่ทุจริตต่ออาชีพของตัวเองไม่ทุจริตต่อตัวเองนะครับเพื่อที่จะส่งต่อไปให้คนที่เขาต้องการพัฒนาต่อนะครับอันนี้ก็คือ มันก็จะเป็นแนวทางการพัฒนานะครับบ่มีจุด สิ้นสุดนะครับ แต่ว่าเราต้องมีจุดยืนแล้วก็ จุดยั่งยืนของเรานะครับอันนี้ก็มาแนะนำนะครับจากแพรวพราวเอ้ยพราวแพรวฟาร์มนะครับก็ฝากไว้นะครับสู่อ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับของคนที่มักเลี้ยงงัวนะครับอันนี้ก็บ่มีอิหยัง เอ่อ มากมายนะครับเพียงแค่ว่าเราต้องต้องยึดมั่นแล้วก็ถือมั่นในการพัฒนาสายพันธุ์ของเราเองนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งให้กับพราวแพรวฟาร์มนะครับวันนี้สวัสดีครับ